ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น โดยได้รับแรงหนุนจากค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง ขณะที่นักลงทุนจับตาความคืบหน้าในการเจรจาการค้าของสหรัฐ และรอปัจจัยกระตุ้นที่อาจส่งผลกระทบต่อตลาด ซึ่งรวมถึงการประชุมนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐที่กำหนดไว้ในสัปดาห์หน้า หุ้นเอเชียและเงินเยนทรงตัวขณะที่การเลือกตั้งของญี่ปุ่นส่งผลเสียต่อรัฐบาลแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายกว่าที่ประเมินไว้แล้ว ขณะที่ตลาดฟิวเจอร์ของ Wall Street เตรียมรับมือกับผลกำไรจากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่แห่งแรก บริษัท Stellantis คาดว่าจะขาดทุนสุทธิ 2.3 พันล้านยูโรในช่วงครึ่งปีแรก โดยบริษัทเปิดเผยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังจากบันทึกค่าใช้จ่ายประมาณ 3.6 พันล้านยูโรจากการปรับโครงสร้างและต้นทุนด้อยค่า รวมทั้งผลกระทบเบื้องต้นจากภาษีศุลกากรของสหรัฐ ราคาหยวนดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator วัดความสัมพันธ์ของ RSI ต่อช่วงสูงต่ำบ่งชี้โอกาสที่ขายค่ะ ในรอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าหุ้นทุนของบริษัท Samsung Electronics เพิ่มขึ้น 1.1% ROC กำลังส่งสัญญาณซื้อค่ะ หุ้นดอลลาร์วอน 2 รายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด โมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาบ่งชี้โอกาสที่ขายค่ะ ราคาออสซี่ดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด ตัวชี้วัดโมเมนตัมที่รวมพฤติกรรมระยะสั้นกลางยาวหรือ UO กำลังส่งสัญญาณขายค่ะ การประกาศตัวเลขสูงอาจทำให้ตลาดแกว่งแรง แต่ก็อย่ามองข้ามตัวเลขระดับต่ำที่อาจพลิกกระแสในช่วงท้ายได้ บางกรณีหลังข้อมูลประกาศใหม่ราคาเคลื่อนไหวแรงแล้วค่อยๆ กลับมาใกล้จุดเดิมอาจแปลว่าปัจจัยนี้ยังไม่เปลี่ยนโครงสร้างตลาด
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ